สวัสดีครับ พวกเราจากโรงเรียนอุดมดรุณี ผม นายวรรณชันสุวรรณ
ผมนายณภัทร นิ่มนวลครับ
ผมนายวรานนท์แก้วนิจิตครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาเกมเศรษฐี ฟังก์ชันตรีโกณมิติ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
ที่มาและความสำคัญในปัจจุบันสังคมมนุษย์ในยุคศตวรรษที่ 21 เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้ที่จะประสบความสำเร็จในสังคมต้องเป็นผู้มีความรู้เป็นสากล ดังนั้นการสอนให้คิดจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คณะผู้วิจัยเล็งเห็นว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต แต่ความสามารถทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนไทยยังไม่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ผู้วิจัยสนใจที่จะพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติสำหรับนักเรียน และบุคลากรที่สนใจในการจัดสร้างสื่อการเรียนการสอนนี้ เพื่อที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติให้ดีขึ้น อีกทั้งใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมที่เป็นสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของเกมเศรษฐี โดยใช้เนื้อหาของรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 3 เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ 2. เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติให้ดียิ่งขึ้นครับ
สมมติฐานการวิจัย นักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ สูงกว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน คำจำกัดความ 1. กลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน หมายถึงกลุ่มตัวอย่างที่เรียนในรูปแบบบรรยายในห้องเรียน 2. เกม หมายถึงเกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติที่คณะผู้จัดทำสร้างขึ้น
ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย ตัวแปรต้น เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติ ตัวแปรตาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ ตัวแปรควบคุม นักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติ เป็นสื่อการเรียนการสอน
วัสดุอุปกรณ์ 1. กระดาษแข็ง 2. กระดาษสีขนาด A4 3. อุปกรณ์เครื่องเขียน 4. กรรไกร คัตเตอร์ และเทป 5. ตัวเบี้ย 6 ลูกเต๋าครับ วิธีสร้างเกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติ 1. ตัดกระดาษแข็งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยแต่ละด้านยาว 42 เซนติเมตร 2. นำกระดาษที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 42 เซนติเมตร มาเขียนเป็นกระดานเล่นเกมเศรษฐี โดยมีช่องเดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 28 ช่อง มีพื้นที่ช่องละ 25 ตารางเซนติเมตร เรียงเป็นแถว ด้านละ 8 ช่องครับ 3. ตัดกระดาษสีขนาด A4 ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อทำเป็นการ์ดวิเศษสำหรับเล่นเกมทั้งหมด 60 ใบ 4. ตัดกระดาษสีขนาด A4 ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อทำเป็นการ์ดสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติสำหรับเล่นเกมทั้งหมด 80 ใบ 5. ตัดกระดาษสีขนาด A4 ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อใช้เป็นเงินในการเล่นเกม 6. ตัดกระดาษสีขนาด A4 ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพื่อใช้เป็นโฉนดที่ดินในการเล่นเกม โดยเกมที่เราได้จัดทำขึ้น เราได้ยึดเกมเศรษฐีแบบทั่วไปเป็นหลัก เพื่อให้ง่ายต่อการเล่น และเป็นความสนุกที่คุ้นเคย แต่เราได้แฝงเนื้อหาของฟังก์ชันตรีโกณมิติไว้ภายในครับ
กติกาการเล่น 1. แจกเงินให้ผู้เล่นแต่ละคนเป็นจำนวน 16,000 บาท 2. เมื่อถึงรอบของผู้เล่นคนใด ให้ผู้เล่นคนนั้นทอยลูกเต๋า1ลูก และเดินตามจำนวนเลขของลูกเต๋าที่ทอยได้ 3. เมื่อผู้เล่นคนใดเดินไปถึงณสถานที่ที่ยังไม่มีเจ้าของ สามารถซื้อได้ และเมื่อซื้อสามารถหยิบการ์ดสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ตามจำนวนที่บอกไว้ในโฉนดสถานที่นั้น 4. เมื่อผู้เล่นคนใดเดินไปถึงในสถานที่ที่มีเจ้าของแล้ว ต้องจ่ายเงินตามจำนวนที่กำหนดไว้ในโฉนดของสถานที่นั้น 5. เมื่อผู้เล่นคนใดอยู่ในช่องพิเศษ ต้องจั่วการ์ดพิเศษ และทำตามสิ่งที่การ์ดพิเศษนั้นกำหนดไว้ 6. เมื่อผู้เล่นคนใดผ่านจุดสตาร์ท ผู้เล่นคนนั้นจะได้รับเงินเพิ่ม 5,000 บาท 7. เกมนี้จะจบลงโดยการมีผู้เล่นคนใดสามารถรวบรวมสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติให้แตกต่างกันได้ 10 แบบ หรือผู้เล่นทุกคนล้มละลายหมดแล้ว แต่ยังมีผู้เล่นคนใดเหลือเป็นคนสุดท้าย ก็ถือว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นผู้ชนะ กติกาของเกมเศรษฐี เราก็ได้ยึดกับเกมเศรษฐีทั่วไป แต่เราได้เพิ่มการ์ดสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้าไป เพื่อให้ผู้เล่นเกิดความคุ้นเคยกับสูตรของฟังก์ชันตรีโกณมิติ
วิธีการทดลอง 1. แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐี และกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน จากนั้นให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 2 กลุ่มทำแบบทดสอบฉบับที่ 1 เก็บคะแนนและบันทึกผล ทั้งนี้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 2 กลุ่ม ได้ผ่านการเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติในรูปแบบบรรยายในห้องเรียนแล้ว 2. ให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน มาเล่นเกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติที่จัดทำไว้ 3. ให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 2 กลุ่มทำแบบทดสอบฉบับที่ 2 เก็บคะแนนและบันทึกผล 4. วิเคราะห์ข้อมูลจากแบบทดสอบฉบับที่ 1 และ 2 จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาเขียนแผนภูมิแท่งเพื่อเปรียบเทียบ ความแตกต่างของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 2 กลุ่ม และสรุปผลการทดลองครับ
สรุปผลการทดลอง เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติของเราที่ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน มีผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งสังเกตได้จากคะแนนของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่ม โดยนักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติ มากกว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นสื่อการเรียนการสอน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะนักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติ เป็นสื่อการเรียนการสอน มีความสนุกเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้ทำให้เกิดความเข้าใจและความคุ้นเคยกับสูตรต่างๆ ในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติ มากกว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้เกมเป็นสื่อการเรียนการสอน สำหรับวันนี้การนำเสนอโครงงาน การพัฒนาเกมเศรษฐีฟังก์ชันตรีโกณมิติ เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้จบเพียงเท่านี้ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสื่อการเรียนการสอนในภายภาคหน้า ขอบคุณครับ